สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องวอลเลย์บอลไทยญี่ปุ่น นะวันที่ 16 17 18 18 พฤษภาคม 2559 ที่ไทยแข่งกับญี่ปุ่นค่ะ คือเซตสุดท้ายเป็นเหี้ยอะไรคะกรรมการ พอดีเงินเพิ่งมาถึงเหรอคะ เงินเพิ่งเข้าบัญชีหรือเปล่า แม่ง ไม่ได้ว่าดูถูกหรือว่าแบบอะไรยังไงนะเว้ย แต่แบบ คือเหี้ยอะไรอยู่ดีๆไปให้แต้มทางญี่ปุ่นใช่ป่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็แต้มนึง 13 คะแนนแล้วไปอยู่ดีๆไปให้อีกแต้มนึงเอา 14 คะแนนแล้ว แล้วสุดท้ายแม่งเอาแค่ 15 คะแนน แล้วอยู่ดีๆมึงก็ไปให้ใบแดงโค้ชทีมชาติไทย ให้ทำเหี้ยอะไรเขาไม่ได้อยู่ในสนามเขาไม่ได้ทำเหี้ยอะไรฟาวล์นะ แล้วก็ อะไรวะ แล้วทีมไทยขอดู challenge ก็ไม่ให้นะ แล้วก็อะไรอะ แล้วก็ไปอยู่ดีๆก็ไปให้แต้มทีมญี่ปุ่น แล้วก็ไปให้ใบแดงโค้ชอีก คืออะไรญี่ปุ่นเขามีผีเก่งหรือไงถึงให้มันแหมถึงใส่ทีมไทยนี่เขามีผีไม่เก่งเท่าทีมญี่ปุ่นมั้งแม่งแต้มเติมเหี้ยอะไรไม่เห็นมีให้มั่งเลย 1 2 3 4 เซตเนี่ยเล่นที่ผ่านมาเหี้ยทีมไทยเหนื่อยแทบตายควยไม่เห็นกันหรือไงวะทีพอเซตสุดท้ายอีสัตว์อยู่ดีๆไปให้คะแนนทีมญี่ปุ่นง่ายๆ เพื่ออะไรคิดว่าเป็นทีมเยือนแล้วไปเยือนมึงอะเหรอไปเยือนประเทศมึงอะเหรอคิดว่าเป็นแบบเจ้าบ้านแล้วอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอส่งเสียไปเท่าไหร่เหี้ยสวยให้กรรมการนะเสียไปเท่าไหร่อีสัตว์คนทั้งประเทศไทยเขาโห่กันทั้งประเทศอีสัตว์เข้าไปดู Facebook นะเผื่อคนญี่ปุ่นแม่งอ่านอยู่อีเหี้ยเดือดอีสัตว์กูนอนดูอยู่ควยแค่นี้แหละ